สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อครับ พ้อกับบ่าวต่อช่อง บ่าวต่อแซ่บนัว มื้อนี้บ่าวต่อสิพาพี่พาน้องมากินข้าวแซ่บๆบรรยากาศ อยู่ไร่อยู่นาบรรยากาศเย็นๆเด้อมื้อนี้ก็สิมีเมนู ต้มแซ่บเอ็นแก้ว เนื้อโคขุนครับ แกล้มกับ ตำบักแตงครับ มีผักแกล้มโอ้คือฮ้อนขนาดแท้เนาะ <laughs> ก็สิมีผักสลัดครับผมถั่วพู มะเขือน้อยครับผมเอา บ่เว้าหลายยายห่างลุยครับผมลืมไปมีข้าวเหนียวฮ้อนๆครับ พูดนะอุ้ย อายทวนๆอยู่ เอาขออนุญาตครับ คำแรกแหกหมาน จ้ำมึงก่อนครับ ได้การได้การ ให้ลองมันกันนะโอ้เหงื่อกระแตก ได้การครับ ขอโทษขออภัยพี่น้อง อากาศก็ร้อนๆครับ ครับ ต้มแซ่บครับ ร้อนๆครับ ไปลองมือกันนะ มีการครับผม ตำบักแตงใส่บักกอกครับ เขาก็บรรยากาศยามมื้อแลงขนาดครับเอา ข้าวเหนียวร้อน จ้ำกันนะ เอาลองมึงคุยสักคำกันนะ มามาครับ โอ้ย ได้การครับ มาครับ มีฮอดบักขามบัดนี้ โอ้ย เข้าเทศกาลหน้าร้อนแล้วบ่คือร้อนแท้เนาะบัดเนาะ เข้ากันเป็นหยัง ข้าวเหนียวร้อนๆครับ ตำบักแตงครับ เผ็ดจักหน่อย ผักสลัดครับ ได้การครับ ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องเด้อครับ ร้อนแรง ได้การครับต้มแซ่บ จากร้อนจักหน่อย น้ำก็นัวคือหยัง
ขยะ ขยะที่ทำเรื่องขยะ เพี้ยน เดี๋ยวมันมาน่ะ
ตอมจักหน่อยก่อน มาครับตำบักแตงใส่บักกอก เข้ากันปานหยัง ข้าวเหนียวร้อน มะเขือน้อย แนวแกล้ม โอ้ร้อน เข้ากับบรรยากาศยามมื้อแลง ของร้อน มาครับ มีฮอดในบักขามบัดนี้ อากาศก็ร้อนแล้วเบิดล่ะ มาครับ มาครับ แจ่มเข้ากันไปยัง ผักกับครับ เตรียมมาพร้อม โรยลงไป โรยเข้าไป ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องเด้อครับร้อนครับ สับเสร็จจักหน่อย มาครับ บรรยากาศยามมื้อแลงครับ มันก็อบอ้าวเลยครับ
หมดหมดหมด
ตัวผู้ครับ ด้วยกัน
อะไรก็ไม่รู้
ขออนุญาตครับ เอามือเลยต่อมาเลย เอ็นแก้วไหมครับ กรุบกรุบกรุบอยู่ ได้การขนาด เอ็นแก้วพอดี ใส่พอดีคำนะครับ มีการ อากาศก็อ้าว อบอ้าว ขอโทษขออภัยพี่น้องด้วยครับ ซอยตอนพอดีครับ เอ็นแก้ว เอาลองเบิ่ง ขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อครับ ตอนอย่าแข็งจังหน่อย <coughs> เบิ่งกันนะ สูตรนี้มันกันนะ มะเขือห้วยเหมือนกันนะ เขือหน่อย วิการไปยัง โอ้ย ขอโทษขออภัยนะครับ ฮ้อน
เอาบักแตงกับเสื้อเลย โอ้ย
ตอนบักใหญ่นี่บัดนี้
แล้วต้นข้าวไปเลยจ้ะ
พอดีครับ ครับ เปื่อยในปากครับ ยำกึบกึบกึบ บริการครับ
น้ำจิ้มกินอาบน้ำต้องกินน้ำจิ้ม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  น้ำจิ้มน้ำจิ้ม น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
ผักห้วยเหมือนกันนะ มะเขือน้อย โอ้ย ฮ้อน
เทวดาลูกแม่ ลูกปั๊มลูกซีน
ผักสลัดนี่ปลูกเองหมดเลยครับนี่ ปลูกอยู่หลังสวนเก็บมาพอดีเลย โอ้ บรรยากาศยามมื้อแลงครับ อยู่ทุ่งอยู่ท่าอยู่ไร่อยู่นาคือเก่านี่ครับ ได้การครับ กินข้าวอยู่นาครับ โอ้ย ร้อน ขอโทษขออภัยเด้อครับ คือร้อนแท้เนาะบัดเนาะ <laughs> เอา คำนี่ตอนบักใหญ่นี่บัด โอ้ ได้การครับ ข้าวครับ ข้าวร้อนๆ ตำบักแตงเผ็ดๆบัดนี้ ต้มร้อนๆ โอ้ สุดยอดครับ อ่ะ เป่าก่อน ข้าวเหนียว ตีนฮ้อนมือบัดนี้ เหงื่อก็ว่ามัน โอ้ย ร้อน ขออนุญาตเด้อครับ บักเขือน้อย เข้ากันแฮง กับพอดี โอ้ย สุดยอดครับ เอาตอนนี้มัน พู้นน่ะ หั่นพอดีคำเลย ร้อนพร้อมมัน โอ้ย ตำบักแตงใส่บักกอก ใส่บักพริกสดพร้อม โอ้ สุดยอด มาครับ โอ้ เข้ากันปะเนาะ ฮ้อน เอาพร้อมมัน เอา พู้นน่ะตอนบักใหญ่ โอ้พอดีเลย ต้มเปื่อยๆ เข้ากันปานหยังครับ น้ำก็นัวบัดนี้ โอ้ ได้การ เอามาครับ ร้อนพู้น อย่าหวานดอกมัน ขอโทษขออภัยด้วยครับ ขออนุญาตเด้อครับใช้มือต้อมจักหน่อย โอ้เผ็ดเว้ย น้ำก็แซ่บ
น้ำผักได้ไหม น้ำผักได้ไหม
บะตอนคือใหญ่แท้บ่เนาะบัดนี้ พู้นน่ะ เอา เกือบอยู่พอดีขนาด ต้มเปื่อยๆครับเป็นการ โอ้ยขอโทษขออภัยพี่น้องทั้งหลายด้วยครับ ร้อนเอา กินไปพร้อม ซับเหงื่อไปพร้อมโอ้มันเผ็ด เอาบัดนี้ คำสุดท้ายแล้วครับบัดนี้ ข้าวก็สิหมดติ๊บ หมดพอดีกับข้าว เอ้า ข้าวก็เหนียวติดมือดีขนาด โอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อครับผม ผิดพลาดประการใด <coughs>
ใหญ่ไม่ร้อนนะ สวยไหม
จะค่ำกันครับ เมนูนี่สุดยอดครับผม ตำหุ่งกะ ตำบักแตงกะแซ่บ ต้มแซ่บกะพอดีครับ ครับ ฝากพี่ฝากน้องกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เด้อครับผม บ่าวต่อสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปให้พี่น้องเบิ่งเด้อครับผม ครับ สุดท้ายแล้วครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ โอ้ย